สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องไอ้ของเจ้านี่ ตะลิงปิง หลายๆท่านรู้จัก แต่รู้ไหมฮะตะลิงปิงมีประโยชน์มากมายเลยนะ นึกถึงแล้วเปรี้ยวใช่ไหมล่ะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประโยชน์ของตะลิงปิงให้ทุกคนฟัง และรู้ไหมครับว่าตะลิงปิงต้นกำเนิดมันมาจากไหน มันมาจากชายฝั่งทะเลของบราซิลนะวู้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ประโยชน์ของมันเนี่ย ผลของตะลิงปิงมันช่วยของการเจริญอาหารด้วยนะครับ ข้อที่2ตะลิงปิงเนี่ยรากของตะลิงปิงมันช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำได้ด้วยนะครับ และผลของตะลิงปิงมันนำไปใช้กับพริกไทยเพื่อมารับประทานจะช่วยขับเหงื่อได้เป็นอย่างดีเลย ว้าวเริ่มสนใจเรื่องของตะลิงปิงแล้วใช่ไหมครับ และตะลิงปิงก็ยังช่วยฟอกเลือดได้ด้วยเขาเรียกว่าฟอกโลหิตนั่นแหละครับ และประโยชน์ของตะลิงปิงก็ยังมีอีกครับช่วยลดอาการเลือดออกตามไรฟันเพราะมันมีวิตามินซีไงพูดแล้วเพื่อนๆก็น้ำลายไหลใช่ไหมล่ะข้อที่6ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขาใช้ใบของตะลิงปิงเนี่ยนะครับรักษาโรคคางทูมโอ้แต่บ้านเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะฮะและตะลิงปิงมีสรรพคุณเป็นยาลดไข้ได้ด้วยผลนะครับลดคางทูมเนี่ยใช้ใบกับรากนะครับ ส่วนระดับเรียกว่าพิษพวกร้อนในแก้ไข้เอาเนี้ยเอารากมันเอารากไปต้มน้ำกินได้ และดอกของตะลิงปิงไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมเพื่อนๆทั้งหลายดอกของตะลิงปิงนั้นชงชาดื่มได้ด้วยวู้ยยอดจริงเลยตะลิงปิงนะเอาแค่นี้พอนะครับข้อมูลของตะลิงปิงประโยชน์เยอะแยะเลยนะครับลองเพื่อนลองมาศึกษาเปิดดูแต่วันนี้ผมจะมากินตะลิงปิงนี้ให้ทุกคนดูเริ่มน้ำลายไหลเชียวใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ตะลิงปิงนะครับถ้าจะให้อร่อยเนี่ยเขาบอกว่าต้องกินอย่างนี้เลยเดี๋ยวก่อนจะเข้าปากเพื่อนๆทำท่าตามผมนะจับถ้วยมาอย่างนี้ครับจริงๆแล้วมันมีเยอะมากเลยแต่ผมจะกินเพื่อนๆดูแค่ลูกเดียวพอเปรี้ยวจริงๆใช่ไหมอีกคำมันยอดเยี่ยมจริงๆเลยแล้วเดี๋ยวไปตามตะลิงปิงต่อน้ำลายไหล